ในเช้าวันนี้นะครับก็จะพยายามที่จะเอาเรื่องราวของพระเจ้านะครับมาแบ่งปันให้กับพวกเราให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากและจะใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ ในพระคัมภีร์ ที่อยากจะนำแบ่งปันให้กับเรานะครับ อยู่ในเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบนะครับ ทรงกล่าวไว้ว่า เพราะว่าเราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์ เพื่อให้ประกอบกันดีซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ สิ่งที่อยากจะบอกให้กับเราในวันนี้คือว่าให้เราเดินตามแผนการของพระเจ้า แล้วเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตของเรา พระเจ้าได้ทรงกำหนดชีวิตของเราไว้สำหรับสง่าราศีของพระองค์ นะครับและพระเจ้าก็ให้เราเดินตามที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้นั้น อันนี้คือเรื่องเราทั้งอาทิตย์ที่เราได้เรียนมา และในเช้าวันนี้อยากจะเอาเรื่องเราทั้งหมดนี้นะครับกลับมาทบทวนให้กับเราอีกครั้งหนึ่ง ในพระคัมภีร์นะครับ กล่าวไว้ว่า มีทางหนึ่งซึ่งคนเราคิดว่าถูก แต่มันสิ้นสุด ลงที่ทางของความมรณะ ในการที่เรามีชีวิตในโลกนี้นั้นเรามักจะคิดว่าสิ่งที่เราเลือกหรือว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอ แต่เราหารู้ไหมว่าทางที่เราเลือกเดินด้วยตัวของเราเองเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิดก็ได้ นะครับฉะนั้นเรื่องราวของพระเจ้า หรือว่าพระของพระเจ้า จึงเป็น หนทางเดียวเท่านั้น ที่จะนำให้เราไปสู่ ความสำเร็จในชีวิตของเราได้ อันนี้บอกว่าแผนการของคุณสอดคล้องกับแผนการพระประสงค์พระเจ้าไหม หลายๆครั้งที่เราวางแผนเอาไว้ โดยเฉพาะความเป็นมนุษย์ของเรา ทุกๆครั้งเรามักที่จะเอาแผนการที่เราวางเอาไว้นี้มอบให้กับพระเจ้า หมายความว่าเรามักที่จะวางแผนให้กับพระเจ้าแล้วให้พระเจ้าทำตามแผนที่เราวางเอาไว้ วันนี้อยากจะบอกให้กับเราว่าให้เราให้พระเจ้าวางแผนให้กับเราแล้วให้เราเดินตามแผนที่พระเจ้าวางเอาไว้ ถ้าเราเดินตามแผนที่เราวางเอาไว้ มันอาจจะไม่ได้ไปถึงที่เราวางเอาไว้ แต่ถ้าเราไปตามแผนที่พระเจ้าวางไว้ให้กับเรา แน่นอน จากบทเรียนทั้งหมดที่เราได้เรียนมาก็คือว่า พระเจ้าจะนำให้เราไปถึงเป้าหมาย โดยสวัสดิภาพและประสบความสำเร็จ ในพระธรรมอิสยาห์นะครับบอกว่า ผู้แจ้งตอนจบให้ทราบตั้งแต่เริ่มต้นและแจ้งถึงสิ่งที่ยังไม่ได้ทำลายทำเลยให้ทราบตั้งแต่กาลโบราณกล่าวว่าแผนงานของเราจะยั่งยืนและเราจะกระทำให้ความประสงค์ของเราสำเร็จทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังพูด แล้วตามที่เราศึกษาพระคัมภีร์มาทั้งหมด ทุกอย่างที่พระเจ้า ให้มนุษย์เป็นผู้ทำ ตั้งแต่พระคัมภีร์ปฐมกาลถึงวิวรณ์เรื่องราวทุกอย่างที่พระเจ้าให้มนุษย์ทำสำเร็จแล้วทั้งสิ้น ดังนั้นในเช้าวันนี้ อาจารย์เชื่อว่า ชีวิตของเราที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เมื่อแผนการของมนุษย์ไม่ลงรอยกับพระประสงค์พระเจ้าจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือสิ่งที่ มนุษย์ได้คิดขึ้นมา และมนุษย์ก็คิดว่ามนุษย์จะทำเพื่อที่จะได้อยู่เหนือพระเจ้า แต่ว่าสิ่งที่มนุษย์คิดนี้เป็นเพียงความคิดและความต้องการของมนุษย์ เมื่อไม่ได้เป็นไปตามแผนของพระเจ้าพระเจ้าก็ให้ แผนการของมนุษย์ที่มนุษย์กำลังคิดเนี่ยล้มเหลวไป นี่คือหอบาเบล ซึ่งจากตรงนี้เอง จึงเป็นตัวยืนยันให้กับเรา ได้ทราบว่า พระประสงค์พระเจ้าที่พระเจ้าให้เราเดินนั้นน่ะถ้าเราไปขาดหรือถ้าเราคิดแผนการของเรามา พระเจ้าจะ เอาแผนการของเราออก วันนี้ เราเดินมาถึงตรงนี้ แล้วเราก็มีโอกาสที่จะเรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้า จึงอยากจะขอท้าทายแล้วก็ขอ ย้ำให้กับนักเรียนนักศึกษาน้องๆเยาวชนที่รักทุกคนว่าให้เราทุกคนได้เดินตามที่พระคัมภีร์กล่าวเอาไว้หมายความว่าให้เราได้เดินตามพระประสงค์พระเจ้า ไม่ใช่เดินตามความต้องการของเรา เราอาจจะคิดวางแผนอะไรมากมายหลายอย่าง และนี่ก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะห้ามได้ แต่อย่าลืมนะครับว่าแผนการที่เราคิดทั้งหมดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราคิด ฉะนั้นขอย้ำก็คือว่าแผนการที่เราคิดแผนการที่เราจะทำเนี่ยให้เราได้เชิญให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนร่วม ในแผนนั้น และเมื่อพระเจ้ามาอยู่ในแผนร่วมกันกับเราแผนที่เราวางมันจะสำเร็จ เราจะก้าวไปได้อย่างไร ถ้าเราไม่มีพระเจ้า อาจารย์บอกแล้วว่าพระเจ้าเป็น เสมือนเข็มทิศ ที่จะนำเราไปสู่เป้าหมาย วันนี้ ถ้าเราไม่มีเข็มทิศ ที่จะกำหนดทิศทางให้กับเรา มันเป็นการยากที่เราจะเดินเข้าไปสู่จุดหมาย เราจะต้อง ก้าวที่จะรับชีวิตใหม่ หมายความว่าวันนี้เราเห็นแล้วว่าสิบเจ็ดคนได้ตัดสินใจที่จะรับเอาพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนั่นเราเรียกว่า รับเอาชีวิตใหม่ในพระเจ้า และพระเจ้าก็เปิดโอกาสที่จะให้เราทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะรับชีวิตใหม่จากพระองค์ เราทุกคนที่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าเราเป็นใคร หลายคนอาจจะรับพระเยซูคริสต์ไปแล้วหลายคนกำลังตัดสินใจที่จะรับ สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะรับ โอกาสก็ยังเป็นของท่าน ท่านมีโอกาสเสมอในการที่จะเข้ามารับ ชีวิตใหม่จากพระเจ้า สำหรับผู้ที่ได้รับเอาพระเยซูคริสต์เป็นผู้ช่วยให้รอดแล้วท่านมีชีวิตใหม่ในพระองค์แล้วให้ท่านได้เดินตาม เสียงที่พระองค์ทรงบอกให้กับท่าน ให้ท่านได้เดินตามพระวจนะของพระเจ้าที่ได้มีไว้ให้กับท่าน แล้วเมื่อท่านเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของท่านเดินตามทางของพระเจ้า เป้าหมาย จะถึงแน่นอน แล้วเราจะต้องมีส่วนในการรับใช้ ผู้ที่ได้ชื่อว่าคริสเตียน ผู้ที่ได้ชื่อว่า เป็นเซเว่นเดย์ เราทุกคนเป็นสาวกของพระเจ้า หรือเราทุกคนเป็นสาวกขององค์พระเยซูคริสต์ เรามีหน้าที่ในการที่จะรับใช้เพื่อนมนุษย์ มีหน้าที่ในการที่จะรับใช้ องค์พระผู้เป็นเจ้า และพระเจ้าก็ต้องการที่จะให้เราทุกคนเนี่ยเป็นผู้ที่ถ่อมใจลงในการที่จะรับใช้คนอื่น ฉะนั้นการที่เราจะ อยู่กับพระเจ้า การที่เราจะไปข้างหน้าหรือการที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั้นเราจะต้องถ่อมใจลงรับใช้คนอื่น และใครก็แล้วแต่ที่คิดว่าจะเป็นผู้นำ จะต้องรับใช้ผู้อื่น มีเพลงเพลงหนึ่งบอกว่าผู้นำคือผู้รับใช้ ฉะนั้นไม่ใช่ว่าเป็นผู้นำและเป็นผู้บังคับบัญชาอย่างเดียวเป็นผู้นำต้องเป็นผู้รับใช้ นะครับฉะนั้นอาจารย์หวังเหลือเกินแล้วว่าวันนี้เราจะเป็นผู้ที่ถ่อมตัวลงรับใช้พระเจ้า ก้าวไปด้วย การวางใจในพระเจ้า หลายๆครั้ง เราขาดการวางใจในพระเจ้าคำว่าขาดการวางใจในพระเจ้าหมายความว่า เรา ไม่มีที่พึ่ง ทำให้เรารู้สึกหวั่นหวั่นใจ นะครับ ฉะนั้นในการที่เราอยู่ตรงนี้ วันนี้ เวลานี้ เป็นโอกาสที่เราจะได้ยึดติดสนิทกับพระเจ้า พระเยซูคริสต์บอกว่าผู้ที่เข้าสนิทกับพระองค์แล้ว ก็จะเดินไปกับพระองค์ ส่วนผู้ที่ไม่ได้เข้าสนิทกับพระองค์นั้น สุดท้าย ก็จะต้องถูกตัดทิ้งไป นะครับฉะนั้นเราจึงเป็น ผู้ที่ จะต้องวางใจพระเจ้าในขณะที่เราเดินไปกับพระองค์ เจ้าเป็นแผนงาน เพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ แผนงานของพระเจ้าที่พระเจ้ามีไว้กับเราเนี่ย ไม่ใช่ทำให้เกิดแต่ความทุกข์ พระเจ้าบอกตรงนี้บอกว่าพระเจ้าแผนงานของพระเจ้าเนี่ยทำให้เกิดความสุขทำให้เกิดความปลอดภัย ฉะนั้นเราทุกคนที่อยู่ใน อ้อมกอดของพระเจ้าหรือว่าเราทุกคนที่เข้ามาอยู่ในพระเจ้า เราหวังว่าเราทุกคนจะได้รับความปลอดภัย แล้วพระคัมภีร์ก็ยืนยันอย่างนั้นว่าทุกคนที่อยู่ในพระเจ้าจะได้รับความปลอดภัย ไม่เพียงแค่นี้พระคัมภีร์ยังบอกว่าทุกคนที่อยู่ในพระเจ้า จะได้รับชีวิตนิรันดร์นั่นหมายความว่าพระองค์กำลังการันตีเราว่าเราทุกคนที่อยู่ในพระเจ้านั้นเราจะได้รับความปลอดภัยได้รับชีวิตนิรันดร์อย่างแน่นอน และพระเยซูคริสต์ได้ทรง รักโลกนี้เป็นอย่างมากพระองค์ลงมาในโลกนี้เพื่อที่จะไถ่มวลมนุษย์โลกเนี่ยทั้งโลกให้รับความรอด นี่คือสิ่งที่ เราจะต้องระลึกถึง พระเยซูคริสต์ผู้เดียวที่ให้เรามีชีวิตรอดได้เท่านั้น นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับสาระสำคัญสำหรับผู้ชอบธรรม มีอะไรบ้าง พระเจ้าสัญญานะครับ บอกว่า สำหรับชาวสวรรค์จะได้ จะได้รับกันจากกันที่เขาซื่อสัตย์ต่อพระสัญญาและเชื่อพระเยซู วันนี้ถ้าเราซื่อสัตย์เราเชื่อพระเยซูคริสต์ นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะไปสวรรค์ตามเงื่อนไขตรงนี้ คนที่ชนะเราจะให้เขากินผลไม้จากต้นไม้ที่ ให้ชีวิต หมายความว่าถ้าเราซื่อสัตย์ แล้วเราต่อสู้ กับความอาธรรม จนเราได้รับชัยชนะ พระเจ้าจะให้เรากินผลไม้ที่ทำให้เรามีชีวิตนิรันดร์ ในแผ่นดินสวรรค์ และนี่คือความหวังที่เราทุกคน หวังว่าเราจะรับในวันในวันนั้น คนที่ชนะจะไม่ได้รับอันตรายจากความตายครั้งที่สอง นี่คือสิ่งที่อาจารย์ได้พูดไปว่า เราซึ่งเป็นคริสเตียนเราเกิดสองครั้ง ตายหนึ่งครั้ง สำหรับคนทั่วไปเกิดหนึ่งครั้งตายสองครั้ง หมายความว่า ผู้ที่เป็นคริสเตียนเราเกิดครั้งแรกเราเกิดมาจากท้องแม่ เกิดครั้งที่สองเราบังเกิดมาจาก การที่เรายอมรับพระเจ้าแล้วเราบังเกิดมาจากน้ำและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตายครั้งเดียวหมายความว่าเราตายฝ่ายเนื้อหนังนี่แหละนะครับในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้ หลายคนอาจจะโชคดีไม่พบความตายเมื่อพระองค์เสด็จกลับมา แต่เมื่อพระองค์เสด็จกลับมาแล้วทุกคนก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็มีชีวิตอยู่กับพระองค์ สำหรับคนทั่วไป เกิดครั้งเดียวตายสองครั้งหมายความว่าเกิดครั้งเดียวเกิดมาจากท้องแม่ ตายครั้งแรกคือตายเมื่อมีชีวิตอยู่แล้วก็ตาย ตายครั้งที่สองหมายความว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมารับผู้ชอบธรรม เขาก็จะตายอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง ให้เราเข้าใจตามนี้นะครับ แล้วพระเจ้าก็สัญญาว่าจะให้มานา คืออาหารของพระเจ้าให้กับผู้ที่ ยืนหยัดต่อสู้แล้วได้รับชัยชนะ ได้ทานอาหารเหล่านี้ นะครับ นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้สัญญาไว้ และคนที่ชนะและปฏิบัติงาน นะครับ จนถึงที่สุดนะครับ อันนี้บอกว่า เราจะมอบดาวประจำรุ่งให้กับเขา หมายความว่าพระเจ้ากำลังบอกว่าพระเจ้าจะมอบ ดาวประจำรุ่งให้กับเราซึ่งเป็นความสว่างไสวให้กับเรา นะแต่ละคนที่เราซื่อสัตย์แล้วเราได้ต่อสู้จนเราได้ชัยชนะตรงนี้ เป็นดาวประจำตัวของเราซึ่งจะส่องสว่างให้กับคนผู้อื่นได้เห็น คนที่ชนะจะได้สวมเสื้อสีขาว และเราจะไม่ลบชื่อเขาออกจากหนังสือแห่งชีวิตนี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังพูดไว้ เสื้อสีขาวเป็นเสื้อแห่งความบริสุทธิ์ แล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า จะไม่ถูกลบชื่อออกไปจากหนังสือแห่งชีวิต และนี่บอกว่าเราจะรับรองชื่อของเขาเฉพาะพระพักตร์พระบิดาของเรา นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังพูด นะครับพูดให้กับเรา คนที่ชนะเราจะตั้งเขาให้เป็นเสาหลักอยู่ในพระวิหารของเรา นี่คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังพูดให้กับผู้เชื่อทั้งหลาย และเราจะเป็นผู้หนึ่งที่จะเป็นผู้ที่เป็นเสาหลักอยู่ในพระวิหารของพระเจ้า คนที่ชนะเราจะให้เขานั่งกับเราบนพระที่นั่งของเราเหมือนอย่างที่เรามีชัยชนะแล้วและได้นั่งกับพระบิดาของเราบนพระที่นั่งของพระองค์ นี่คือคำที่พระเยซูคริสต์ได้บอกให้กับเราว่าเรา คือผู้หนึ่งที่จะได้นั่งกับพระเยซูคริสต์ บนพระที่นั่งอยู่กับพระบิดาบนแผ่นดินสวรรค์ หมายความว่าวันนี้ถ้าเรามีโอกาสได้ไป ที่พระราชวัง แล้วถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไป เข้าไปกราบ กษัตริย์ของเราหรือเรามีโอกาสได้เข้าไป ยังใกล้ๆพระที่นั่งแค่นั้นน่ะก็รู้สึกว่าโอ้โหชาตินี้คุ้มค่าเหลือเกินอันนี้พระเจ้ากำลังบอกพระเยซูคริสต์กำลังบอกว่าเราน่ะคือผู้หนึ่งที่จะได้นั่งกับพระองค์บนพระที่นั่งเราลองคิดดูสิว่ามันจะอลังการขนาดไหน ผมจะบอกให้นะครับว่าผมได้เข้าไปที่ พระที่นั่ง สวนอัมพรนะครับ กว่าจะเข้าไปถึงข้างในได้นะครับมีด่านมากมายเหลือเกินนะครับ พอเข้าไปแต่ละด่านก็ต้องแลกแลกบาทนะครับแล้วก็มีการตรวจสอบว่าเราเป็นใครเรามาจากหน่วยงานไหนเราชื่ออะไรนะครับเสร็จแล้วก็ถามให้เราเขียนว่าเราต้องไปทำอะไรเราไปหาใคร นะ กว่าจะเข้าไปถึงที่เฉพาะที่ พระที่ราชเลขาแค่นั้นน่ะใช้เวลาผ่านด่านไปตั้ง สี่ห้า ด่านกว่าจะเข้าไปถึงข้างใน แต่สำหรับพระเยซูคริสต์แล้ว พระเยซูคริสต์สัญญาให้กับเราตรงนี้ว่าเราถ้าเราชนะหมายความว่าเราชนะความอาธรรม เราคือผู้หนึ่งที่จะต้องได้ไปอยู่กับพระเยซูคริสต์นี่คือสิ่งที่ประเสริฐที่สุด พระวิญญาณและเจ้าสาวกล่าวว่าเชิญเสด็จมาเถิด นี่หมายความว่าคริสตจักรของเราพร้อมแล้วที่จะเชิญพระเยซูคริสต์ลงมา ในวาระสุดท้ายพระองค์จะเสด็จเข้ามาแล้วพระองค์ก็จะรับทุกเชื่อทุกคนไปอยู่กับพระองค์นะครับในขณะที่มารี ยังเป็นสาวบริสุทธิ์นั้น มาหานางมารี แล้วก็บอกให้นางมารีว่านางมารีจะตั้งครรภ์ นะครับ นางมารีต้องเลือก เลือกว่าจะเชื่อแล้วก็จะทำตามที่ทูตสวรรค์พูดหรือเปล่า หรือมีโอกาสที่จะปฏิเสธว่าไม่ แต่ว่านางมารี ตัดสินใจที่จะทำตามสิ่งที่ทูตสวรรค์มาบอกนั่นหมายความว่า ยอมที่จะให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์มา สวมทับเธอ นะครับ ความเสี่ยงก็คือว่า เรามาดูนะครับความเสี่ยงก็คือว่า นางมารี อาจจะถูกเพื่อนๆดูหมิ่นเหยียดหยาม ซึ่งก็เป็นความจริงหลังจากที่ พระเยซูคริสต์ได้ปฏิสนธิอยู่ในครรภ์ของมารีนะครับและหลายคนก็ต่อว่าบอกว่านางมารีเนี่ยเป็นหญิงเป็นหญิงไม่ดีเป็นหญิงแพ้สวะเป็นหญิงแพ้สยาอยู่ๆแล้วท้องขึ้นมาได้ยังไง แม้กระทั่งทุกวันนี้ก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าเราอยู่ดีๆแล้วเราท้องขึ้นมา คนอื่นเขาจะว่าให้เรานางมารีก็ต้องเสี่ยงถึงขนาดนี้ นะครับ แล้วโยเซฟก็จะถอนหมั้นนางมารีด้วยเพราะว่าโยเซฟไม่ได้ไปนอนกับนางมารีแต่อยู่ๆแล้วนางมารีเนี่ยหรือว่าแมรี่เนี่ยท้องขึ้นมา อันนี้คือสิ่งที่มารีเสี่ยงเวลามากลูกของเธอจะรับการปฏิเสธและจะถูกฆ่า จำไว้คือว่าในในอดีตนั้นถ้าสมมติว่าผู้หญิงคนหนึ่ง มีตั้งตั้งครรภ์ขึ้นมาโดยที่ไม่มีไม่มีแฟนหรือไม่มีพ่อเนี่ย เมื่อคลอดขึ้นมาอาจจะถูกอาจจะต้องถูกฆ่าเพราะว่าถือว่าไม่มีผู้ดูแล นางมารีก็ต้องเสี่ยงถึงขนาดนี้นะครับ ถ้าพ่อของเด็กไม่ยอมรับหญิงสาวที่ท้องก่อนแต่งงานเธอจะต้องเป็นม่ายไปตลอดชีวิต หมายความว่าใครก็แล้วแต่ถ้าหากว่าไปมีท้อง แล้วถ้าแฟนตัวเองไม่ยอมรับนะครับคนคนนั้นต้องเสี่ยงที่จะเป็นม่ายไปตลอดชีวิตคือไม่มีใครที่จะมาแต่งงานด้วยอีก และนางมารีก็ พร้อมที่จะเสี่ยงในสิ่งเหล่านี้ นะครับ การเชื่อว่าตั้งครรภ์โดยพระญาณเป็นความเชื่อที่น่าหัวเราะสำหรับน่าหัวเราะด้วยเช่นกัน หมายความว่าตั้งแต่ในอดีตก็เหมือนกัน หมายความว่า ถ้าจะไปบอกคนอื่นว่า มารีตั้งครรภ์เพราะว่าพระเจ้ามา สถิตกับเธอและเธอตั้งครรภ์เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่หัวเราะเยอะว่ามันเป็นไปไม่ได้ ในทุกวันนี้ก็เหมือนกัน ด้วยหลักการทางการแพทย์ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ มันเป็นไปไม่ได้ที่อยู่ๆแล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งจะตั้งครรภ์ขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ไปนอนกับผู้ชาย แต่สำหรับนางมารี สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น แล้วพระกุมารเยซูก็คือผู้ที่อยู่ในครรภ์ของ เมรี่ อันนี้คือสิ่งที่เมรี่ต้องเสี่ยงในเวลานั้น และสิ่งที่นางมารีเสี่ยงนั่นก็คือเป็นความเสี่ยงที่ถูกต้อง นักเรียนเยาวชนที่รักทุกคนวันนี้อาจารย์กำลังจะบอกว่าการที่เราเสี่ยงมาอยู่ตรงนี้แล้วการที่เราอยู่ในพระเจ้านั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เราไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตามมาถ้าเรามีความวางใจในพระเจ้าสิ่งที่พระองค์จะให้กับเรานั้นถูกต้องแน่นอน นะครับเราต้องรับเอาชีวิตใหม่แล้วทิ้งชีวิตเก่าออกไป และนี่คือหน้าที่ของเราที่เราต้องตัดสินใจ วันนี้ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ว่าเราจะไปทางไหน ว่าเราจะเลือกเอาใคร เราจะเอาพระเยซูคริสต์ หรือเราจะเอา ทางโลก เราจะเอาพระเจ้าหรือเราจะเอาเนื้อหนัง นี่คือสิ่งที่เราต้องเลือก พระเยซูคริสต์ไม่ไม่เคยบังคับเราแต่นี่คือหนทางหนทางเดียวเท่านั้นที่เรามีโอกาสที่จะเลือก ด้วยหลักการของมนุษย์แล้วมนุษย์บอกว่า คนเราเนี่ยมาจากลิง นะครับแล้วพัฒนามาเป็นคน อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดไปนะครับนะให้เราดูหลายๆคนก็ยังเชื่อเรื่องเรื่องนี้นะครับ เวียนว่ายตายเกิด นะ เห็นไหมครับ เกิดแล้วก็ตายแล้วก็เกิด เห็นไหมครับพอคลอดออกมาสุดท้ายก็ไปแล้วกลับไปตายแล้วไปคลอดแล้วก็เกิดมาอันนี้คือความเชื่อของคนอีกมากมายเห็นไหมครับต้องไปขึ้นต้นเงี้ยวปลาต้น ถูกถูกทิ่มถูกแทง นะครับ แต่สำหรับเรา เราเชื่อว่า พระเจ้า คือผู้ที่จะชำระบาปให้กับเรา และเราคือผู้เดียวเท่านั้นที่จะรับความรอด และการรับศีลบัพติศมาหรือการที่เราทำพิธีสารจุ่มในน้ำแล้วก็ฟื้นขึ้นมานั่นกำลังจะบอกให้กับคนอื่นเขารู้ว่าเรายอมตายในความบาปเรายอมจำนงให้กับพระเยซูคริสต์แล้วเรา ฟื้นขึ้นมามีชีวิตใหม่อยู่กับพระเยซูคริสต์แล้วชีวิตใหม่ที่เราฟื้นขึ้นมาอยู่กับพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นชีวิตนิรันดร์ซึ่ง นี่คือความหวัง ที่คริสเตียนทุกคนหวังจะได้รับจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และในเช้าวันนี้ สิ่งที่จะบอกเราก็คือว่า หนทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เราไปสู่ เป้าหมายและความสำเร็จด้านนั้นก็คือหนทางของพระเจ้า แผนงานทั้งหมดของเราที่เราวางเอาไว้ ถ้าไม่ได้รับความเห็นชอบจากพระเจ้า จะไปไม่ถึงที่ ฉะนั้น ให้เราเอาแผนงานแผนการของพระเจ้ามาแล้วก็ให้เราเดินตามแผนการของพระเจ้าแล้วชีวิตของเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน วันนี้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดจะอวยพรให้กับน้องเยาวชน ทั้งสิบเจ็ดคน ให้ได้เจริญเติบโตและให้ได้เดินตามทางของพระเจ้า แล้วอาจารย์เชื่อว่าในวันที่พระองค์เสด็จกลับมานั้น เราทุกคนจะพบกันในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ พร้อมกันนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนสำหรับคนอีกมากมายที่อยู่ตรงนี้ที่ยังไม่ได้คิดตัดสินใจ ท่านยังมีโอกาสที่จะตัดสินใจในการที่จะเดินตามทางของพระเจ้าแล้วท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่มีโอกาสที่จะมีชีวิตอยู่กับพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์เช่นกัน วันนี้ เวลานี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทรงสถิตอยู่กับเรา แล้วก็อวยพรเรา ชีวิตของเรา เป็นของพระเจ้า ให้เรามอบทุกอย่างให้กับพระเจ้า แล้วแผนงานของเราจะสำเร็จตามที่พระองค์ทรง วางเอาไว้ ขอพระเจ้าได้ทรงที่จะอวยพรครับ